วัสดีค่ะช่วยโอนเงินสามแสนให้หน่อยค่ะ
คุณผู้หญิงจะโอนเงินสามแสนจำนวนเงินค่อนข้างเยอะนะคะ คุณแน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ
ค่ะขอยืนยันข้อมูลนะคะ คุณผู้หญิงดิฉันว่าสีหน้าคุณไม่ค่อยดีนะคะ ต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ลินอวีฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไร
แม่นาย เมื่อไม่กี่วันก่อนยืมเงินฉันไป
แม่ผมไปหาคุณทำไม
เขาบอกว่า ที่บ้านต้องการใช้เงินด่วน
อะไรนะ แม่ผมยืมเงินคุณ
เขาร้อนใจมาก ฉันก็เลยให้ยืมไป เขาบอกอะไรไหมว่ารีบใช้ทำอะไร ไม่ได้บอก เขาบอกว่าจะบอกนายเอง
โอเค ผมรู้แล้ว
ฮัลโหลค่ะคุณป้า
ป้ารบกวนอีกแล้ว ป้าไม่รู้จะไปทางไหนแล้วจริงๆ
จะมายืมเงินอีกแล้วเหรอ
คราวนี้ต้องใช้ห้าแสนบาท
อะไรนะห้าแสนบาท แต่ว่าคุณป้าคะ คราวที่แล้วที่ยืมไปสามแสนบาท ยังไม่ได้คืนเลยนะคะ
ป้ารู้ป้ารู้ แต่คราวนี้ป้าร้อนใจจริงๆ ป้าขอร้องละ
คุณป้าคะ หนูว่าเรื่องนี้จำเป็นต้องให้หลินอวีรู้ ยังไงก็เป็นเงินของเขา
ไม่ได้นะห้ามบอกเขา
แต่ว่าคุณป้าคะ แบบนี้มันไม่ค่อยดีนะคะ หนูว่าหลินอวีมีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าเงินของเขาเอาไปใช้อะไร
เจียวเจียว หรือว่าเธอไม่อยากช่วยป้า หรือว่าเธอรังเกียจป้าและป้าดีกับเธอขนาดนี้ เธอกลับทำกับป้าแบบนี้
หนูไม่ได้ไม่อยากให้ยืม หนูแค่รู้สึกว่าจำเป็นต้องให้หลินอวีรู้
กล้าบอกเขานะ ป้าตายแน่ หรือว่าเธอจะทนเห็น ป้าตายต่อหน้าต่อตาเหรอ
ก็ได้ค่ะหนูให้ยืมก็ได้ แต่ต้องสัญญากับหนูนะ ว่าต้องคืนให้ได้
เจียวเจียวสบายใจได้เลย ป้าเป็นคนมีเครดิตที่สุด ยังไงก็ต้องคืนเธอ
คุณผู้หญิงจะโอนห้าแสนอีกแล้ว ช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะนะคะ
ฉันแน่ใจค่ะ
คุณผู้หญิงคะยอดเงินในบัญชีที่โอนมันเยอะมากเลยนะคะ ทางเราขอแนะนำว่าให้ลองคิดดูอีกทีนะคะ
ไม่ต้องคิดแล้วค่ะ
ค่ะขอตรวจสอบข้อมูลสักครู่นะคะ คุณผู้หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ จะให้ช่วยแจ้งตำรวจไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ ฮัลโหลหลินอวี แม่นาย ช่วงนี้ได้พูดอะไรกับนายบ้างไหม
ไม่ได้พูดนะมีอะไรเหรอ
อ๋อไม่มีอะไร
เจียวเจียวช่วงนี้นายเป็นอะไร ทำไมรู้สึกว่าเธอแปลกๆ
อาจจะเป็นเพราะทำงานเหนื่อยเกินไปมั้ง
อืม งั้นก็พักผ่อนเยอะๆนะ อย่าทำงานหนักเกินไป
หลินอวี แม่นายยืมเงินฉันไปแปดแสนบาท แต่นายไม่รู้อะไรเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันควรทำยังไงดี หลินอวี เรามาคุยกันเถอะ
มีอะไรอีก
แม่อีกแล้วมาขอยืมเงินฉันอีกแล้ว
นั่นแม่ผมนะ ถ้าเขายืมเงินคุณเขาต้องคืนแน่ ไม่ใช่ เล่นอะไรเนี่ย